ความยิ่งใหญ่ของสุคุนะกับการที่พี่แกนั้นออกอาละวาดที่ภาคชิบูย่าบอกเลยแหละครับว่าจัดเต็มจริงๆนะเราได้รู้เลยแหละครับว่าสุคุนะนั้นนะครับมันคือผู้ที่มันยิ่งใหญ่จริงๆนั่นแหละสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับมหาเวทผนึกมารทั้งหลายเลยนะครับก็สำหรับใครนะครับที่ได้ติดตามอนิเมะมหาเวทผนึกมารในตอนล่าสุดนะครับเรียกได้ว่านะครับเป็นอีกหนึ่งตอนเลยนะครับที่หลายคนหรือแม้กระทั่งผมเองนั้นก็เฝ้ารอนะครับที่จะได้รับชมเป็นเพราะว่าในตอนนี้นะครับเป็นตอนนะครับที่จะมีการต่อสู้นะครับที่เวอร์วังอลังการนะครับการปะทะกันระหว่างโจโกะที่ปะทะกับราชาคำสาปอย่างสุคุนะหรือแม้กระทั่งนะครับยังมีซีนซึนๆนะครับพ่อลูกนะครับของโทจิแล้วก็เมงุมินะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับผมว่าเมนหลักๆของภาคชิบูย่านั้นนะครับในตอนนี้เนี่ยที่ทุกคนหรือแม้กระทั่งผมเองนั้นอยากจะเห็นมากที่สุดคือการเปิดตัวนะครับราชาคำสาปอย่างสุคุนะนะครับซึ่งแน่นอนในภาคชิบูย่านั้นเป็นการเปิดตัวนะครับแบบเวอร์วังอลังการสุดๆเลยละสำหรับทางด้านของสุคุนะนะครับเราจะเห็นได้เลยแหละครับว่าสุคุนะนั้นเนี่ยมันก็สมกับคำว่าราชาคำสาปนั่นแหละครับเพราะไอ้แก่สาคูสุคุนะคนนี้นะครับโอ้โหก็เป็นคนหนึ่งที่เก่งแกร่งนะครับแล้วก็จะมีความขี้เล่นหยิ่งยโสของตนเองอยู่ซึ่งอย่างแรกเลยนะครับที่เราได้เห็นนะครับถึงความเทพนะครับของสุคุนะเนี่ยจนเป็นที่ยอมรับนะครับอ่าอย่างเช่นนะครับไอ้เจ้าโจโกะเนี่ยที่เป็นถึงคำสาประดับพิเศษนะครับโดยมันนั้นเนี่ยก็มีความแข็งแกร่งนะครับในระดับสูงเลยล่ะนะครับในศึกภาคชิบูย่านะครับแต่เมื่อสุคุนะปรากฏตัวขึ้นเจ้าโจโกะนั้นนะครับก็ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับเพราะรู้แหละครับว่าถ้าหากไปห้าวกับสุคุนะนะครับมีหวังเละแน่นอนสุคุนะนั้นก็เริ่มในการสั่งสอนในตัวของโจโกะเพื่อใช้ท่าเฉือนของตัวเองนะครับเพื่อให้โจโกะนั้นนั่งลงนะครับซึ่งโจโกะก็นั่งแล้วนะแต่สุคุนะบอกว่ามันนั่งไม่พอเว้ยเองต้องแบบราบไปกับพื้นเลยนะครับเมื่อนะครับในการนั่งไม่พอนะครับจึงทำให้หัวภูเขาไฟของเขานั้นก็ถูกสุคุนะเฉือนลงไปนะครับนี่แหละมันคือความแข็งแกร่งของสุคุนะนะครับผมว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่บ่งบอกได้อย่างชัดเจนนะครับหรือว่าคนดูเห็นเลยแหละครับว่าความแข็งแกร่งของสุคุนะนั้นเป็นที่ยอมรับนะครับของพวกคำสาปในเรื่องนะครับขนาดนี้นะครับคือเราเห็นแค่นี้เราก็รู้แล้วแหละครับว่าเฮ้ยสุคุนะเนี่ยมันเก่งจริงๆหรือข้ามมาที่เราเห็นในตอนนี้นะครับก็จะเห็นว่าจะเป็นการต่อสู้กันของสุคุนะที่ปะทะกับโจโกะนะครับซึ่งในตอนนี้ถามว่าคะแนนเต็มสิบไม่เท่าไหร่ผมให้ประมาณ แปดเก้า เลยนะครับไม่ใช่ว่าไม่ดีนะมันงานดีมากๆแต่อาจจะแบบว่าตัดภาพไวเกินไปนะครับซึ่งถามว่าอันนี้เป็นเรื่องแปลกไหมโดยส่วนตัวก็คิดว่าก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรมันเป็นสไตล์การเล่าเรื่องอยู่แล้วนะครับแต่นะครับการต่อสู้เป็นอะไรที่มันดุเดือดมากๆคือก่อนหน้าเนี่ยมันก็มีหลายคนหรือแม้กระทั่งผมเองนะครับก็เกิดข้อสงสัยแล้วครับว่าเอ้ยความสามารถของเจ้าโจโกะเนี่ยมันแกร่งระดับไหนวะซึ่งถ้าอ่านในมังงะเนี่ยมันก็ยังแอบงงๆอยู่นะครับว่าเออมันจะประมาณไหนนะครับแต่นะครับเมื่อเห็นจริงๆนะครับเออพลังความสามารถของเจ้าโจโกะนั้นมันระดับนะครับทำลายเมืองทั้งเมืองลงได้นะครับย่อยยับนะครับอย่างง่ายดายเลยนะครับกับท่าระเบิดภูเขาไฟของเฮียแกเนี่ยซึ่งแน่นอนบางคนจะบอกว่าเฮ้ยระดับระเบิดโลกเลยหรือเปล่านะครับแต่ถ้าผมดูโดยส่วนตัวนะไอ้ระเบิดโลกเนี่ยมันก็ดูเวอร์ไปนะครับเอาระเบิดเมืองเนี่ยก็คือกำลังเทพเลยนะซึ่งความสามารถนี้นะครับถ้าเฮียแกนั้นไม่มาสะดุดบิ๊กนะครับอย่างทางด้านสุคุนะซะก่อนนะครับผมว่า ไอ้ภาคชิบูย่านี้เนี่ยก็ยากนะกับไอ้คนที่เหลือนะครับที่สามารถต่อกรนะครับกับทางด้านโจโกะได้และจุดหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับคือก่อนหน้าเนี่ยมันจะมีตัวอย่างนะที่สุคุนะนั้นใช้ท่าไฟในการจะโจมตีใช่ไหมแล้วก็เกิดดราม่ามากมายนะครับว่างานไม่ดีงานอะไรบ้าง fan art ดีกว่า fan-made ดีกว่านะครับซึ่งโดยส่วนตัวผมนะในตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ตัวอย่างนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วตัวอย่างเนี่ยบางทีมันยังทำไม่เสร็จหรือบางทียังทำแบบว่าเออยังไม่ใช่เวอร์ชันจัดเต็มแต่พอมาอันนี้นะครับเพียงแค่เขาปรับแสงนะครับปรับแสงให้มันจ้ามากยิ่งขึ้นปรับแสงนะครับให้มันสดมากยิ่งขึ้นก็เห็นได้ชัดเจนเลยแหละครับว่างานนั้นดีขึ้นแบบเยอะมากๆเลยนะครับคือมันดีตั้งแต่แรกอยู่แล้วแหละพอมาตอนนี้นะครับมันก็ดีขึ้นไปอีกนะครับกับการโจมตีนี้นะครับเลยทำให้นะครับมันเป็นอะไรที่ภาพสวยมากๆเป็นการเคลื่อนไหวที่ smooth และก็เป็นการโจมตีนะครับที่เรารู้เลยแหละครับว่ามันเป็นไฟที่แบบโคตรรุนแรงเลยในตัวของสุคุนะและมันก็เป็นครั้งแรกๆนะครับที่เราได้เห็นเลยแหละครับว่าสุคุนะนั้นไม่ได้มีเพียงแค่นะครับการกางอาณาเขตการใช้ท่าผ่าแล้วก็ตัดเท่านั้นพี่แกนั้นนะครับยังสามารถใช้ไฟในการโจมตีได้นะครับซึ่งในแอนิเมะหรือว่าเนื้อหามังงะในตอนนั้นเนี่ยมันยังเป็นปริศนาอยู่แหละครับเฮ้ยสุคุนะเนี่ยมันทำอะไรแบบนี้ได้ด้วยเหรอนะครับความสามารถของสุคุนะเนี่ยไม่น่าจะมีอะไรแบบนี้นะแต่นะครับโอเคถ้าใครได้อ่านมังงะนะครับถึงตอนล่าสุดเราก็จะได้รู้แล้วแหละครับว่าเออสุคุนะเนี่ยมันมีอะไรอีกเยอะเลยนะครับเพียงแค่แกนั้นกำลังกักข้อมูลเอาไว้คือกักความสามารถในการโจมตีเอาไว้นะครับไม่ได้เปิดเผยมาทั้งหมดนะครับคือล่าสุดเราจะเห็นว่าสุคุนะนั้นเปิดเผยบางส่วนมาแล้วนะครับจึงทำให้นะครับถ้าใครอ่านมังงะและมาดูอนิเมะตอนนี้ก็จะไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไรนะครับกับความสามารถนะครับการโจมตีของสุคุนะแล้วก็จากอนิเมะในตอนนี้นะครับถ้าใครได้อ่านมังงะล่าสุดเนี่ยอันเนี้ยผมว่านะครับมันเป็นนิสัยของสุคุนะนะครับที่เราได้เห็นนะครับตั้งแต่ตอนนี้แหละจริงๆอาจารย์แกก็แอบหยอดเอาไว้ตั้งแต่ตอนนี้แล้วว่าสุคุนะนั้นเป็นคนที่มีนิสัยนะครับติดเล่นในการต่อสู้นะครับคือง่ายๆพี่แกนั้นต่อสู้เนี่ยไม่ได้หวังแบบว่าฉันจะต้องชนะเท่านั้นแต่พี่แกนั้นต้องการจะสนุกต้องการบันเทิงกับการต่อสู้ไปด้วยจึงทำให้เห็นว่าสุคุนะนั้นก็จะมีทีเล่นนะครับก็คือสั่งคนเนี่ยไอ้พวกนะครับกุซาคาเบะแพนด้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็คืออย่าวิ่งนะครับให้ทุกคนหยุดนะครับถ้าจะวิ่งหรือหนีได้เนี่ยก็เป็นตอนที่เขานั้นสั่งเท่านั้นซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นความขี้เล่นนะครับของสุคุนะนะครับคือสุคุนะนั้นต้องการบันเทิงและการกับการต่อสู้ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เชื่อมโยงนะครับมาสู่มังงะนะครับในช่วงท้ายๆนะครับว่าเออที่การที่สุคุนะต่อสู้และบอกว่าสุคุนะนั้นไม่ได้เอาจริงนะเพราะว่าพี่แกนั้นต้องการบันเทิงกับการต่อสู้มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นนิสัยของสุคุนะที่มีการเปิดเผยตั้งแต่ตอนนั้นนะครับซึ่งถ้าใครได้อ่านเนี่ยเออมันก็จะเข้าใจในจุดนี้ว่าสุคุนะนั้นมันก็เป็นคนแบบนี้จริงๆนั่นแหละแต่สิ่งหนึ่งนะครับถ้าสุคุนะมันไม่ได้เก่งจริงไม่ได้แกร่งจริงไม่ได้มีชื่อนะครับเสียงนะครับหรือว่าความน่ากลัวจริงๆมันก็คงจะไม่มีใครฟังในตัวของสุคุนะหรอกนะครับแต่นี่แหละครับมันก็คือสุคุนะสุคุนะนั้นนะครับเป็นความน่ากลัวอย่างหนึ่งนะครับจึงทำให้คนนั้นเนี่ยก็เลยตัดสินใจหรือว่าไม่กล้าและการที่จะเคลื่อนไหวตัวเองในเมื่อสุคุนะนั้นได้สั่งการอะไรแบบนั้น และในท้ายที่สุดนะครับเราก็จะได้เห็นว่าการต่อสู้กันนะครับระหว่างสุคุนะที่ปะทะกับโจโกะนั้นเนี่ยโอ้โหมันเป็นอะไรที่ระเบิดภูเขาเผากระท่อมและดีแล้วก็แกร่งมากๆเลยนะครับและหนึ่งในคนนะครับที่สุคุนะนั้นยอมรับว่าฝีมือของเองนั้นไม่ธรรมดาก็มีไอ้เจ้าโจโกะนั่นแหละครับอันนี้แหละเป็นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะครับว่าเออโจโกะเนี่ยมันเป็นคนหนึ่งที่เก่งและแกร่งใช่ไหมและมันนั้นเนี่ยก็ต้องภูมิใจตัวเองอยู่แล้วนะครับที่คนอย่างสุคุนะนั้นยอมรับนะครับหรือว่านับถือในความสามารถของมันนะครับในท้ายที่สุดผมว่ามันก็เป็นการตายแบบฟินๆในรูปแบบนะครับของมันนั่นแหละมั้งที่มันนั้นได้ตายลงไปแบบนี้นะครับคืออย่างน้อยๆสุคุนะนั้นนะครับก็ยังรู้สึกดีแล้วกันนะครับที่ได้ต่อสู้นะครับกับทางด้านโจโกะซึ่งถามว่าในส่วนอนิเมะในตอนล่าสุดละกันนะครับมีจุดไหนเป็นจุดเสียบ้างหรือเปล่านะครับมันก็ต้องมีข้อดีข้อเสียแหละนะแต่โดยส่วนตัวผมนะผมก็ไม่ได้มองว่าเป็นข้อเสียอะไรขนาดนั้นแค่มันไปไม่สุดนะครับก็เหมือนเดิมนั่นแหละที่บ่นๆมานะครับก็คือเรื่องการไม่ทำให้แสงจ้าซึ่งมันเป็นกฎหมายของญี่ปุ่นนะครับก็คือไม่ให้ทำแบบว่าแสงจ้าเพราะว่าถ้าจ้าเกินไปเนี่ยมันจะเป็นทำร้ายสายตาเด็กนะครับซึ่งตามผมว่าผมเห็นด้วยหรือเปล่าถ้าโดยส่วนตัวผมนะอืมผมว่ามันก็แอบแนวเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยไปในตัวนะโอเคเห็นด้วยว่าถ้ามันอันตรายจริงๆอ่ะโอเคมันก็ตัดได้ส่วนไม่เห็นด้วยผมว่าบางทีมันก็จะทำให้ภาพมันไปไม่สุดไงมันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับแต่โอเคถ้าแบบว่าเราดูแบบว่าถอดใจไปเลยไม่ได้คิดอะไรมากนะครับผมว่าก็เป็นหนึ่งตอนนะครับที่มันดีมากๆเลยนะครับส่วนเรื่องการเคลื่อนไหวที่มันเร็วนั้นมันก็เป็นตามสไตล์ของเฮียแกนั่นแหละก็คือของค่ายอยู่แล้วในการทำนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เนื้อเรื่องนั้นดูเร็วและดูการต่อสู้นั้นมันมีความแข็งแกร่งมันมีความรวดเร็วและมีการโจมตีนะครับที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งมันก็ตอบโจทย์นะสำหรับมหาเวทผนึกมารซึ่งสิ่งหนึ่งที่ผมชอบนะครับในส่วนของอนิเมะที่มันมากกว่ามังงะนะครับโอเคแหละในมังงะเนี่ยเราจะเห็นว่าสุคุนะพี่แกนั้นก็พยายามจะพูดนะครับขิงว่าตัวเองเก่งว่าตัวเองเทพอย่างนู้นอย่างนี้ซึ่งถามว่าเป็นการขิงหรือเปล่ามันเป็นความขิงนั่นแหละแต่เป็นขิงที่เป็นเรื่องจริงนะครับคือเรื่องจริงพี่แกก็เทพแบบนั้นแต่สิ่งที่ผมชอบเลยก็คือสีหน้าสีตาที่อนิเมะทำนะครับหรือนะครับการพากย์ที่เป็นคำพูดเนี่ยเออมันดูแบบรู้สึกจริงๆนะว่าสุคุนะเนี่ยมันขิงแบบหน้าหมันไส้จริงๆเลยนะครับเออมันดูหน้าหมันไส้กว่ามังงะนะครับแต่นะครับเออมันก็เป็นความจริงนี่แหละเรื่องความเก่งความเทพของเฮียแกซึ่งผมก็ชอบนะในตอนนี้นะครับเป็นตอนเดียวเลยนะครับที่เราได้เห็นนะครับถึงความแบบเทพและการของสุคุนะถึงความยิ่งใหญ่ของสุคุนะนะครับว่าเออการปรากฏตัวขึ้นของสุคุนะนั้นมันมีความยิ่งใหญ่จริงๆนั่นแหละครับแล้วก็เหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่เป็นการเชื่อมโยงมาตั้งแต่สุคุนะปรากฏตัวขึ้นนะครับครั้งแรกในภาคชิบูย่านะครับมันก็เชื่อมโยงมาถึงจุดนี้ผมว่ามันก็เป็นจุดพีคสุดๆแล้วล่ะนะครับของมหาเวทผนึกมารในซีซั่นที่สองนะครับส่วนตอนหลังๆนั้นมันก็จะมีความพีคนะแต่นะครับถ้าโดยส่วนตัวผมผมว่าในช่วงภาคชิบูย่าที่ผมอ่านมาเนี่ยผมชอบในส่วนนี้มากที่สุดนะครับผมว่าเป็นจุดที่มันพีคที่สุดนะครับและช่วงหลังเนี่ยมันจะเริ่มเกลี่ยลงและแล้วก็เริ่มนะครับจะแบบว่าโอเคมีการเปิดปมนะครับในช่วงท้ายของเรื่องนะครับแต่ก็น่าสนใจเลยซึ่งก็หวังว่าในซีซั่นที่สองนี้นะครับก็จะเป็นหนึ่งซีซั่นนะครับที่คนดูกันเยอะนะเพราะเป็นซีซั่นที่สนุกแล้วก็มันแล้วก็น่าสนใจมากๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวนะครับการต่อสู้และการของแต่ละคู่นะครับแล้วทุกคนคิดว่าไงคิดว่าซีซั่นที่สองในตอนนี้นะครับเด็ดสมการรอคอยหรือเปล่านะครับสำหรับภาคนี้นะครับก็คอมเมนต์แสดงความเห็นมาข้างล่างได้เลยและเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ ฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ